หมอพรทิพย์พูดล่าสุดความรู้สึกลึกๆหลังรู้ว่าแม่แตงโมส่งมือถือให้บังแจ็คหลังจากที่ทนายเดชาแถลงข่าวแจ้งว่าแม่แตงโมมีการส่งมือถือของแตงโมไปให้บังแจ็คที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาคาดว่าส่งทางไปรษณีย์ค่าส่งประมาณ 2,000 บาทซึ่งแม่แตงโมดำเนินการด้วยตนเองเนื่องจากบังแจ็คบอกว่ามีพยานหลักฐานสำคัญสามารถพิสูจน์ได้ว่าแตงโมถูกฆาตกรรมด้านหมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่เป็นหนึ่งคนที่เข้าร่วมสังเกตการณ์การชันสูตรศพแตงโมครั้งที่2ที่ผ่านมาและไม่เชื่อว่าแตงโมจะตกจากท้ายเรือจนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพแม่แตงโมจากสื่อหนึ่งพร้อมกับเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นแม่แตงโมที่ส่งมือถือของลูกสาวไปให้บังแจ็คระบุว่าขอสังคมอย่าเพิ่งประณามหรือตำหนิแม่ลึกๆเชื่อว่าแม่ยังคงมีความสงสัยติดใจในสาเหตุการตายของลูกที่ตอนแรกคงเข้าใจว่าไม่ซับซ้อนบวกกับได้รับคำแนะนำคำปรึกษาที่เน้นการเชื่อมั่นตำรวจสิ่งที่น่าห่วงคือคนอื่นๆที่มีทั้งตั้งใจช่วยหาความจริงมีทั้งลุ้นหรือมีทั้งแอบแฝงที่ทำอะไรแล้วอาจไม่ส่งผลดีต่อผู้ตายขอเป็นกำลังใจให้แม่ได้มีดวงตาเห็นธรรมแยกแยะได้ว่าใครบ้างที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ตายอย่างแท้จริงขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ